สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสเมนต้านำเมนูอาหารว่างแบบง่ายๆและมีประโยชน์มาฝากทุกๆท่านค่ะ สิ่งที่คุณต้องเตรียม หนึ่ง วอลนัทสับ หนึ่งช้อนโต๊ะ เนยถั่วประมาณ สองช้อนโต๊ะ และกล้วยหอม หนึ่งลูกค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณนำกล้วยหอมมาปอกเปลือกก่อนค่ะ ต่อมาให้คุณใช้มีดผ่าครึ่งกล้วยหอม หลังจากนั้นให้คุณนำกล้วยหอมแต่ละชิ้นมาผ่าครึ่งอีกครั้ง ต่อมาให้คุณนำเนยถั่วมาทาบนกล้วยหอมเพียงแค่สองชิ้น เมื่อคุณทาเนยถั่วบนกล้วยหอมเสร็จแล้วให้คุณโรยวอลนัทสับตามลงไปค่ะ ต่อมาให้คุณนำกล้วยหอมที่ยังเหลืออยู่วางทับประกบลงไปค่ะ เพียงขั้นตอนไม่กี่ขั้นตอนเพียงแค่นี้คุณก็จะได้อาหารว่างแบบง่ายๆและมีประโยชน์ สำหรับวันนี้อาหารว่างที่ดิฉันนำมาแนะนำทุกๆท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความโชคดี ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ